สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อาบน้ำแต่งตัวแล้วค่ะ กำลังสิไปเฮ็ดงาน คิดอยากกินส้ม ได้น้ำจิ้มมา ไป หนูสิพาไปกินส้มจักสองสามหน่วย น้ำลายแตก ไปเบิ่งต้นตะลิงปิงเฮา บ่แม่นมันแก่จนว่าหล่นถิ่มเบิดแล้วว่ะจ้ะ
เตรียมตัวแซ่บๆ กับรสดี ไปไปไป ว้าว ยังอยู่คือเก่า บ่มีผู้ใดกินเลย ไปเฮา
แซ่บๆ นำกันจ้า กับรสดี ไป เอาหน่วยใดดี เอาหน่วยต่ำๆ เนาะ โอ้ หน่วยใหญ่คัก บ่มีไผถือกล้องให้ นี่ ใส่ไปเลย บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย อันนี้ก็แซ่บแล้ว ก่อนไปเฮ็ดงานจ้ะ จวดจาด แล่นเข้าห้องน้ำบ่นี่ เบิ่งหน่วยบักใหญ่เลย พอแล้วเนาะ เดี๋ยวสิแล่นเข้าห้องน้ำ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย